สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกับคุณครูอีกแล้วนะคะ กับแผนการจัดการเรียนรู้ชั้นอนุบาลปีที่สองนะคะ หน่วยที่ สิบเก้า เรื่องรู้รอบปลอดภัยนะคะ สอนโดยคุณครูอัญชันนะคะ ฉิมพาลีค่ะ เดี๋ยวลองไปดูกันนะคะ ว่าหน่วยนี้เด็กๆจะเรียนรู้เกี่ยวกับอะไรกันบ้างนะคะ ค่ะ หน่วยที่ สิบเก้า นะคะ เรื่องรอบรู้ปลอดภัยนะคะเด็กๆก็จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง การระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะคะ สอง สิ่งของเครื่องมือเครื่องใช้มีประโยชน์มากมาย แต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีก็และไม่ระมัดระวังก็อาจเกิดอันตรายได้นะคะ สาม เสียงสัญญาณนกหวีดและการปฏิบัติตามสัญญาณนะคะ สี่ เสียงสัญญาณเตือนภัย ห้า การรู้จักสังเกตสิ่งผิดปกติรอบตัวทำให้เราพ้นภัยอันตรายนะคะ หก การระวังตัวเมื่ออยู่ในที่สาธารณะและการช่วยเหลือตนเองเมื่อพลัดหลงกับผู้ปกครองนั่นเองนะคะ ค่ะ เรามาดูการระมัดระวังอันตรายที่จะเกิดขึ้นกับตัวเองเมื่ออยู่ในโรงเรียนนะคะ อุบัติเหตุในโรงเรียนอาจเกิดขึ้นจากความประมาทและความคึกคะนองของตัวนักเรียนเองหรือเกิดจากสภาพแวดล้อมของโรงเรียนเช่นโต๊ะและเก้าอี้ชำรุด อาคารเรียนทรุดโทรมนะคะ สนามของโรงเรียนมีหญ้าขึ้นรกเป็นต้นนะคะ ดังนั้นเราจึงควรเรียนรู้ข้อควรป้องกันตนเองจากการเกิดอุบัติเหตุในโรงเรียนนะคะ เด็กๆมาดูกันว่าข้อควรปฏิบัติในการป้องกันอุบัติเหตุในโรงเรียนมีอะไรบ้างนะคะ เขาบอกว่าข้อหนึ่งเนี่ยไม่เล่นรุนแรงกับเพื่อนนะคะ ข้อนี้เราไม่เล่นชกต่อยหรือใช้ กำลังแรงๆ หรือใช้ก้อนหินกว้าขว้างปาหัวเพื่อนหรือใช้ไม้ตีหัวเพื่อนนะคะ อันนี้เราไม่สมควรเล่นนะคะ เพราะจะเกิดอันตรายกับเราได้นะคะ สอง ปฏิบัติตนตามกฎระเบียบของโรงเรียน เช่น ไม่ห้อยโหนประตูหรือหน้าต่างนะคะ หน้าต่างของเราเนี่ย ถ้าเราขึ้นไปห้อยแล้วตกลงมาเนี่ย อาจจะเกิดอุบัติเหตุแขนขาหักได้ หรือถ้าชั้นสองเนี่ยอาจจะเสียชีวิตได้เลยนะคะ หรือสนาม บี บี แอล นะคะ ที่คุณครูไม่แนะนำให้เด็กๆอนุบาลห้อยโหนนะคะ อันนี้เราก็จะเล่นได้เฉพาะสิ่งที่เราเล่นได้นะคะ อันไหนที่สูงหรือโหนเนี่ยครูก็จะไม่ให้เด็กๆเล่นนะคะ สาม เก็บเครื่องมือหรืออุปกรณ์ที่ใช้แล้วให้เรียบร้อย เช่นดินสอเรานะคะ ดินสอเลยง่ายๆเลยสี พอร่วงปุ๊บนักเรียนไม่เก็บ พอวิ่งวิ่งแล้วเหยียบทำให้ลื่นนะคะ กับพื้นกระเบื้องเนี่ยดินสอลื่นแล้วหกล้มบางทีหัวฟาดหัวแตกหัวโนนะคะ อันนี้ใช้แล้วต้องเก็บให้เรียบร้อย สี่ หากพบอุปกรณ์หรือเครื่องมือเครื่องใช้ชำรุดต้องรีบแจ้งคุณครูทันทีไม่ซ่อมเองนะคะ หรือไม่เอาไปตีเพื่อนนะคะ อันนี้ไม่สมควรนะคะ สิ่งของเครื่องใช้เนี่ยมีประโยชน์มากมายนะคะ แต่ถ้าเราใช้ผิดวิธีและไม่ระมัดระวังก็อาจเกิดอันตรายได้นะคะ อย่างที่ครูบอกเลย เครื่องใช้ไฟฟ้าเนี่ยมีประโยชน์มากมาย แต่ว่าก็มีโทษเหมือนกันนะคะ มาดูภาพแรกก่อนเลย ถ้านักเรียน ทำกับข้าวจากไมโครเวฟหรือเตาอะไรสักอย่างเนี่ยที่เสียบไฟฟ้าเนี่ย แล้วนักเรียนใช้มือกระชากออกพอทำเสร็จแล้วนะคะ โดยที่ไม่จับที่ปลั๊กหัวสีดำๆมันนะคะ ตรงเนี้ยช่วงเนี้ยนะคะ แต่ไปดึงที่สายไฟแทน ปรากฏว่าเป็นไงสายไฟขาด นะคะ สายไฟขาดทำให้ไฟฟ้าช็อต อ่า และเสียชีวิตได้นะคะ หรือเด็กๆอาบน้ำมาขณะที่ตัวเปียกไม่สมควรปิดสวิตช์ไฟนะคะ ถ้าน้ำไปโดนกับสวิตช์ไฟเนี่ยอาจจะทำให้ไฟช็อตนะคะ เราอาจจะเสียชีวิตได้หรืออุปกรณ์ไฟฟ้าภายในบ้านถ้าชำรุดเสียหายให้แจ้งผู้ปกครองนะคะ หรือแจ้งคุณครูถ้าอยู่ที่โรงเรียนไม่ซ่อมเองแบบนี้นะคะ หรือใช้ ช้อนหรือ เครื่องมืออุปกรณ์อะไรก็ได้ที่เป็นสื่อสื่อนำไฟฟ้านะคะ ไปเสียบที่เต้าเสียบเนี่ยไม่ได้เลยนะ ช็อตเสียชีวิตได้เหมือนกันนะคะ ต่อไปเสียงสัญญาณนกหวีดและการปฏิบัติตามสัญญาณ สัญญาณนกหวีดเจ้าพนักงานหรือเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยใช้นกหวีดเป็นการเรียกสัญญาณในการควบคุมไฟจราจรหรือควบคุมการจราจรนั่นเองนะคะ สัญญาณนกหวีดยาวหนึ่งครั้งให้รถหยุดทันที หรือสัญญาณนกหวีดสั้นสองครั้งให้ผู้ขับขี่ผ่านไปได้นะคะ อันนี้นักเรียนต้องฟัง และปฏิบัติตาม แล้วเราต้องรู้ด้วยนะคะ ไม่ไม่ไม่ใช่ว่า ปี๊ดทีนึงแต่นักเรียนยังขับผ่านอยู่ไม่ใช่ เราต้องรู้ว่าปี๊ดครั้งหนึ่งเนี่ยคือหยุดหรือปี๊ดปี๊ดสองครั้งให้ขับผ่านได้นะคะอันนี้ เราก็ต้องตกลงกับเจ้าหน้าที่ให้ดีนะคะ ค่ะ ต่อไปมาดูเสียงสัญญาณเตือนภัย ระบบสัญญาณแจ้งเหตุเพลิงไหม้นะคะ ระบบที่มีไว้สำหรับแจ้งเตือนเมื่อมีเหตุเพลิงไหม้หากเรามามีการติดตั้งอุปกรณ์สัญญาณ เหตุแจ้งไฟไหม้หรือเมื่อเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้นะคะ ระบบจะทำการตรวจจับและแจ้งเหตุได้อย่างถูกต้อง และปลอดภัยโดยให้ผู้ที่อยู่อาศัยภายพื้นที่นั้นนะคะทำการอพยพหลบหนีไปยังสถานที่ปลอดภัยได้ทันท่วงทีนะคะ หรือทำการแก้ไขไม่ให้ไฟไหม้นั้นลุกลาม ซึ่งอาจจะก่อให้เกิดความเสียหายเป็นวงกว้างได้นะคะ อันนี้ครูก็เคยจ้างเขามาอบรมเกี่ยวกับดับเพลิงนะคะ พอมีสัญญาณไฟดังกริ๊งเนี่ยมันก็จะเป็นสัญญาณเตือนนะคะว่ามีไฟไหม้นะคะ เด็กๆก็ต้องวิ่งออกจากภายใต้อาคารโรงเรียนนะคะ ซึ่งเด็กๆก็ทำได้อย่างดีมากนะคะ ต่อไปเป็นการระวังตัวเมื่ออยู่ในที่สาธารณะ และความช่วยเหลือตนเองเมื่อพลัดหลงกับพ่อแม่นะคะ สี่ วิธีสอนลูกน้อยแก้ไขสถานการณ์เมื่อเกิดการพลัดหลงกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ ข้อหนึ่งเขาบอกว่าสอนลูกให้ตั้งสติและหยุดอยู่กับที่ก่อนนะคะ จะไม่วิ่งเพ่นพ่าน เราต้องตั้งสติเราให้ได้ก่อนว่าตอนนี้เราอยู่ตรงไหนนะคะ สอง เตรียมข้อมูลติดต่อให้พร้อม ต้องสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้ข้อมูลของคุณพ่อคุณแม่นะคะ อย่างน้อยก็ต้องรู้ว่าพ่อแม่ชื่ออะไรหรือว่า บ้านที่เราอยู่ตรงไหนนะคะ ชื่อหมู่บ้านชื่ออะไรนะคะ สาม ทดลองสร้างสถานการณ์สมมุติและตั้งคำถามเพื่อให้ลูกรู้วิธีการแก้ปัญหานะคะ เราแค่เป็นการสมมุตินะคะ สมมุติว่าถ้าเด็กๆหลงกับแม่ เขาถามว่าแม่ชื่ออะไร หนูจะตอบว่าอะไรคะ พ่อชื่ออะไร บ้านหนูอยู่ที่ไหน อะไรอย่างนี้นะคะ สี่ สอนให้ลูกจำเบอร์โทรศัพท์ของคุณพ่อคุณแม่ให้ได้ อันนี้เป็นสิ่งสำคัญนะคะ เพราะตอนนี้เครื่องมือสื่อสาร สามารถสื่อสารกันได้ง่ายนะคะ เด็กๆอาจจะมีโทรศัพท์เป็นของตัวเองแล้ว เราก็ต้องสอนให้ลูกเนี่ยอ่านเบอร์ให้ได้ว่าเบอร์ชื่อคุณพ่อคุณแม่เป็นแบบไหนนะคะ จะได้โทรได้ และต้องสอนให้เด็กใช้งานโทรศัพท์ให้เป็นด้วยนะคะ ต่อไปครูจะให้นักเรียนเนี่ยเขียนเครื่องหมายกากบาทถูกกับเครื่องหมายกากบาทผิดเนี่ยให้ตรงกับรูปภาพ นะคะ อย่างเช่น รูปแรกจะเป็นรูปการใช้ กระทะนะคะ และใช้มือเนี่ยจะเล่นไฟเนี่ยเหมาะสมไหมคะ ถ้าไม่เหมาะสมก็กากบาท ค่ะเด็กๆลองทำได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเฉลยพร้อมกันค่ะ ค่ะ แล้วเราก็จะมาเฉลยกันนะคะ ภาพแรกครูก็บอกแล้วว่ามันไม่สมควรเล่นเนาะ แต่ภาพสองเป็นลานกว้างๆเลย แต่เด็กๆเล่นเล่นบอลเนี่ยได้ไหมคะ ได้ อันนี้ก็เป็นลานกว้างเหมือนกัน ก็เล่นได้ แต่อันนี้เป็นมีด เห็นไหมคะ พอเล่นไปแล้วเกิดไฟ มีดบาดนิ้วขาด เกิดอุบัติเหตุขึ้นมา นี่เล่นได้ไหม ไม่ได้นะคะ อ่าสำหรับคลิปนี้นะคะ เรื่องรอบรู้ปลอดภัย ครูก็ขอจบ คลิปเพียงเท่านี้ไปก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ